ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเรื่องราวในตัวของมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพอใจไม่พอใจ ความรู้สึกตัวมันรู้มันเป็นความรู้สึกตัวที่ทำให้เราเห็นว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันมีความเห็นแทรกโดยอาศัยสัญญา มันไม่ใช่ความรู้ที่บริสุทธิ์นะในความรู้ที่บริสุทธิ์นั้นนะคือมันปราศจากความเห็นคือมันยอมรับสามารถเรียนรู้ในการยอมรับตามความเป็นจริงได้ โดยที่เราไม่ต้องไปออกความเห็นอะไร ท่านถึงบอกว่าให้เราเรียนรู้ให้ฉลาดในกองสังขาร เมื่อเราเห็นตัวเองเป็นเพียงแค่ธาตุเราเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้นไม่ต่างกัน มีความยินดีพอใจเหมือนกัน เรื่องของใครเรื่องของมัน แต่เรื่องสำคัญคือเรื่องของเรา โดยเฉพาะคนที่มาเห็นโทษของความยินดีพอใจ เมื่อรู้สึกตัวเรียนรู้ในความยินดีพอใจนี้ รักษาความเป็นกลางของใจไว้ มันจะเกิดกระบวนการในการเรียนรู้ให้เห็นต้นสายปลายเหตุตามความเป็นจริง น่าอัศจรรย์จริงแท้ธรรมะที่พระเจ้าท่านได้ชี้เอาไว้ เพราะถ้าไม่มีกำลังสติสมาธิปัญญา เราจะไม่สามารถเห็นแบบนี้ได้เลย คือมันต้องอาศัยกำลังของการฝึกความตั้งมั่นมันถึงจะเห็นได้ ความรู้เห็นแบบนี้มันมันขาดจากใจนะ คือมันเรียนรู้ที่จะไม่ออกความเห็น คือทำลายอัตตาตัวเองนั่นเอง เพราะเมื่อก่อนเราเห็นอะไรแล้วก็คอยวิจารณ์ คอยให้คะแนนว่าต้องเป็นอย่างนั้นหรือต้องเป็นอย่างนี้ มันจะซ้อมให้ความเห็นไปก่อน แต่เมื่อรู้สึกตัวแล้วมันจะยอมรับตามความจริงว่าความเห็นเราอ่ะมันหลอกเรามานานแล้ว เราแค่เรียนรู้ตามธรรม เอาธรรมเป็นแนวไปเลย เราเรียนรู้ในการดำเนินไปตามธรรมนั่นเอง